จ้าหน้าที่ศรชลนะฮะร่วมกับตำรวจน้ำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ไล่ล่ากันระทึกกลางทะเลครับเพื่อที่จะดำเนินการจับกุมเรือประมงอวนรุนลักลอบจับสัตว์น้ำนะครับซึ่งทางด้านผู้ควบคุมเรือเนี่ยหลบหนีไปท่ามกลางความมืดด้วยครับ คุณผู้ชมครับนี่คือภาพนาทีระทึกที่มีการไล่ล่ากันกลางทะเลนะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลร่วมกับตำรวจน้ำสุราษฎร์ธานีก็เร่งเครื่องไล่ล่าเรือประมงในพื้นที่ห้ามจับสัตว์น้ำนะครับห้ามจับสัตว์ทะเลบริเวณปากอ่าวบ้านดอนครับหลังจากที่ออกตรวจอ่าวบ้านดอนตามแผนปฏิบัติการเจ้าหน้าที่สังเกตเห็นจึงเร่งเครื่องเข้าหาเรือลำดังกล่าวเพื่อตรวจสอบจากนั้นครับพบว่าเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรืออวนรุนนะฮะก็คือเรือโชคชัยรุ่งฟ้า8แต่เมื่อเรือต้องสงสัยเห็นเรือของเจ้าหน้าที่ก็เร่งเก็บอุปกรณ์ทำการประมงขึ้นเรือพร้อมกับเร่งเครื่องหนีท่ามกลางความมืดนะฮะเจ้าหน้าที่จึงเร่งเครื่องตามประกบพร้อมกับแสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่แต่ปรากฏว่าผู้ควบคุมเรือทราบชื่อต่อมานายคนนี้คือนายอนุชาชัยยานุพงศ์เห็นว่าไม่สามารถที่จะหลบหนีได้แล้วจึงยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพร้อมกับนายอุงมูเป็นลูกเรือสัญชาติเมียนมานะครับ โดยในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังลากเรือโชคชัยรุ่งฟ้า8เพื่อส่งให้กับตำรวจน้ำสุราษฎร์มีเรือประมงพื้นบ้านมีคนในเรือเนี่ยมีนายสง่าและนางสุนิสาชัยยานุพงศ์ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของนายอนุชานะครับปรากฏว่าเข้ามาขัดขวางเจ้าหน้าที่จึงประสานขอกำลังสนับสนุนจากตำรวจน้ำเรือตรวจการเพื่อเข้าช่วยเหลือและในระหว่างที่ชุลมุนอยู่นั้นครับปรากฏว่านายอนุชาเนี่ยหลบลงเรือของพ่อกับแม่แล้วก็เร่งเครื่องหนีไปกับความมืดครับประกอบกับต้องลากเรือของกลางทำให้ไม่สามารถที่จะไปติดตามควบคุมตัวนายอนุชาได้ตอนนี้ก็เลยได้มีการแจ้งข้อหากับลูกเรือชาวเมียนมาว่าร่วมกันลักลอบจับสัตว์น้ำโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็จะติดตามตัวนายอนุชามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ